ครับ
ผมมองว่าการวาดแบบนี้มันอาจจะยาก แต่สิ่งที่มันยากกว่าก็คือไอ้คนที่ขุดขึ้นมาเนี่ย
ใช่
<laughs> รู้คิดเหมือนผมไหมฮะ
ครับ
มันยากนะผมว่าโอ้โหทำได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกก็คิดอยู่นะครับว่า
เดินด้านนู้นหน่อยครับ
พอ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เราอยากได้แบบช้างในลักษณะแบบเนี้ย เราก็ดูพอไปไล่ลงตามสเกล ที่แปลงตัวนี้แล้วอะครับเราก็เลยอยากได้แบบนี้ ก็เลยคุยกับท่านผู้ใหญ่ ว่าโอเคไหมท่านผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้เราก็เลยตั้งคอนเซปต์ว่าตัวนี้ก็เลยเป็นภูมิตำไร ครับถิ่นฐานของช้าง ครับ
โคกหนองนาที่ขุดตรงนี้มีชื่อด้วยชื่อว่า
ภูมิตำไรครับ
แรงบันดาลใจที่จะขุดตรงนี้มันเกิดจาก อะไรทำไมถึงต้องขุดในลักษณะเช่นนี้ครับ
คือจริงๆแล้ว ตัวนี้วางแผนคือจริงๆพี่ชายจะวางแผนไว้อยู่ประมาณ 3-4 ปีมาแล้วครับ
ครับผม
แต่แรงบันดาลใจที่อยากจะได้ตรงนี้เป็นลักษณะของ ตัวช้างก็คือเนื่องจากที่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ในเขตพื้นที่ของสุรินทร์เราเนี่ยคือเป็นเมืองช้าง
ครับผม
แล้วก็เป็นแหล่งภูมิฐานของช้างสมัยแต่ก่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่า ลักษณะของการที่เป็นช้างหมอบอ่ะมันแสดงถึงการต้อนรับเพราะว่าถ้าดูจากภาพมุมสูงแล้วจะเห็นถึงความเหมือนช้างเนี่ยเขาจะมีความอ่อนน้อม เหมือนพอดีทีมงานผู้ใหญ่เนี่ยจะขุดออกมาน่ะ ทำให้ช้างตัวนี้มันมีความนอบน้อมไปในตัวเลย
เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือ
งบประมาณที่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 420,000 ครับ
420,000 คาดว่ามันสูงไปไหมสำหรับการที่จะทำแบบนี้หรือยังไง
ครับ ผมคิดว่า 420,000 นี่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะฮะ
ครับผม
ผมคิดว่าถูก
ถูก
ตอนแรกผมก็ <laughs> ยังสงสัยกับผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะยังสงสัยกับผู้ใหญ่เหมือนกันว่าเอ๊ะคนทำนี่เขาจะเหลือไหม
<laughs> สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านรามตำบลราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนาบนเนื้อที่15ไร่ เป็นสไตล์ที่เรียกว่าช้างหมอบนะครับซึ่งเจ้าของท่านมีคอนเซปต์ที่เรียกว่ามัน บ่งบอกถึงอารยธรรมของคำว่าเมืองช้างแล้วก็ที่มาที่ไปที่เมื่อท่านได้ยินแล้วท่านก็จะเข้าใจความหมายว่างบประมาณต่างๆที่ท่านได้ลงทุนในวันนี้เพื่อที่จะทำให้แหล่งตรงนี้สถานที่ตรงนี้ครับเปลี่ยนจากคำว่าที่นาเนี่ยจากคำว่าบ้านเกิดของท่านครับให้มันเป็นแหล่งที่เป็นแหล่งแลนด์มาร์คเป็นแหล่งเช็คอินนะครับที่จะทำให้จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของคำว่าโคกหนองนาและก็ อย่างที่บอกครับว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเอกลักษณ์ที่หนึ่งที่ชาวสุรินทร์จะต้องมานะครับแล้วก็เป็นผลงานการขุดของท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยยังไงเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของแล้วก็สอบถามกันหน่อยนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านซ้ายนี้ผู้ใหญ่วุฒิชัยก็เห็นกันบ่อย
ครับ ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
ขออนุญาตทราบชื่อหน่อยครับชื่อคุณอะไรครับผม
ชื่อมนตรีพริ้งพร้อมครับครับ
มนตรีพริ้งพร้อม
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรครับผม
โต้งครับ
ชื่อโต้งขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณโต้งนะครับเนาะ
ครับผมครับ
แรงบันดาลใจที่จะขุดตรงนี้มันเกิดจาก อะไรทำไมถึงต้องขุดในลักษณะเช่นนี้ครับ
คือจริงๆแล้ว ตัวนี้วางแผนคือจริงๆพี่ชายจะวางแผนไว้อยู่ประมาณ 3-4 ปีมาแล้วครับ
ครับผม
แต่แรงบันดาลใจที่อยากจะได้ตรงนี้เป็นลักษณะของ ตัวช้างก็คือเนื่องจากที่ว่าตัวนี้มันจะอยู่ในเขตพื้นที่ของสุรินทร์เราเนี่ยคือเป็นเมืองช้าง
ครับผม
แล้วก็เป็นแหล่งภูมิฐานของช้างสมัยแต่ก่อนซึ่งช้างสมัยแต่ก่อนแถวนี้จะเยอะมาก
แถวนี้แหละครับที่เรายืนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ที่บางทีนี้แหละครับเพราะ
อือฮึ
ถ้าประวัติสมัยแต่ก่อนแล้วก็คือ เจ้าเมืองเราก็คือจับช้างครับเพราะฉะนั้นก็คือแถวนี้จะเป็นเมือง
คลองช้างใช่ไหมครับ แถวนี้จะใช่เลยใช่ไหมครับ
ถิ่นช้างเลย
โอเคขอ
ก็เลยอยากจะเอาช้างเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ให้มาอยู่ตรง ที่15ไร่ตรงนี้เราก็เลยตั้งคอนเซปต์ว่าตรงนี้ก็เลยเป็นภูมิตำไร ครับถิ่นฐานของช้าง
อ๋อ
ครับ
โคกหนองนาที่ขุดตรงนี้มีชื่อด้วยชื่อว่า
ภูมิตำไร
ภูมิตำไร
ครับผม
ภูมิตำไรต้องออกเสียงให้ชัดๆนะภูมิตำไร
ครับ ภูมิตำไร
ตำไรนี่แปลว่าช้างนะครับเนาะ
ตำไรคือช้างครับผม
ภา ษาสุรินทร์พื้นฐานที่เป็นภาษาแถวนี้ก็คือภาษาเขมร
ใช่ครับภาษาเขมร
ตำไรแปลว่าช้างภูมิก็คือ
ครับ ภูมิคือถิ่นฐานคือครับผมครับตำไรคือช้างคือถิ่นฐาน
ถิ่นฐาน ถิ่นฐาน
ของช้างครับ
แปลจริงๆก็คือ
ครับ
ถิ่นฐานของช้าง
ใช่ครับครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ ช้างจะไม่ได้อยู่ที่แถวนี้อาจจะไปอยู่ที่อื่นแต่ตรงนี้คือถิ่นฐานของเขา
ครับ ครับผม
ก็เลยได้จินตนาการแล้วก็วาดแบบขึ้นมา
ครับ
ผมมองว่าการวาดแบบนี้มันอาจจะยาก แต่สิ่งที่มันยากกว่าก็คือไอ้คนที่ขุดขึ้นมาเนี่ย
ใช่
<laughs> รู้คิดเหมือนผมไหมฮะ
ครับ
มันยากนะผมว่าโอ้โหทำได้ยังไงอ่ะ
คือตอนแรกก็คิดอยู่นะครับว่า
เดินด้านนู้นหน่อยครับ
พอ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เราอยากได้แบบช้างในลักษณะแบบนี้ เราก็ดูพอไปไล่ลงตามสเกลที่แปลงตัวนี้แล้วครับเราก็เลยอยากได้แบบนี้ก็เลยคุยกับท่านผู้ใหญ่ ว่าโอเคไหมท่านผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการ ทีนี้พอมาถึงช่วงของการ ลงขุดจริงๆแล้ว ก็ช่วยกันในเรื่องของการลงสเกล
ครับผม
ครับ จับโดนหลายรอบมากครับกว่าจะได้นี่เฉพาะหัวนี่ประมาณ3วัน
3 วัน
3 วันในการร่างแบบ
โอ้
ครับ
ต้องใช้โดรนบินร่างแบบ
โดนบินฮะ ร่างพอบินเสร็จปุ๊บพอร่างเสร็จแล้วมันไม่ได้เฉพาะ3 วันนี้คือเฉพาะตรงหูกับหัวนะฮะ หูกับหัวนี่3 วัน พอ ร่างเสร็จ ยังไม่ได้ ก็แก้กันอีก ใช้เวลา3 วัน
3 วันเลย
3 วันแล้วก็ค่อยได้หัว พอ3 วันเสร็จกว่าจะได้ตัวนี้เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะช้างตัวนี้ใช้ในการร่างแบบเนี่ยที่ลงในพื้นสเกลจริงตัวนี้
ครับ
ประมาณเกือบ10 วัน
โอ้อาทิตย์กว่าๆเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับเกือบ10 วันใช้เวลานานมาก
ตรงนี้ที่เราเห็นนี่จะเป็นงาช้างนะครับนี่
ตัวนี้จริงๆคือจะเป็นงา
งาคู่
ครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอดีครั้งที่แล้วฝนตกหนักมากผมก็เลยให้เขาทำเป็นเบิร์มไว้เพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำมันจะได้ไม่ไหลให้มันมีน้ำอยู่เพราะว่าเราอยากให้เห็น น้ำมันอยู่กับตัว พื้นที่ที่เป็นรูปช้างเวลามองจากภาพมุมสูงมามันจะได้เป็นลักษณะรูปร่างของช้างขึ้นมา
ครับผมทีนี้คำถามอีกนะครับ
ครับ ครับ
เข้าใจอยู่ว่าเป็นช้างและที่เราเห็นก็เป็นช้างคำถามก็คือทำไมต้องเป็นช้างหมอบหรือช้างนั่งทำไมถึงไม่เป็นช้างยืนหรือช้างทำอิริยาบถอะไรก็ได้ที่เป็นแบบนะหลายๆแบบ
จริงๆแล้วช้างเนี่ยมันมีอยู่มากมายหลายอิริยาบถนะครับแต่ว่าของ
เดินด้านนู้นเลยครับ
ที่เราทำเป็นช้างลักษณะคือเหมือน ช้างหมอบอะช้างนั่งตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นคือช้างอ่ะถ้าอิริยาบถของเขาอะเวลาเขาพักอ่ะเขาจะนั่งเขาจะหมอบครับผมก็เลย
ทำไมต้องหมอบ ครับ
คุยกัน กับญาติพี่น้องว่า เพราะฉะนั้นใครที่มาตรงนี้อยากให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะได้พัก เขาอยากจะได้พักผ่อนอยากจะได้รีแลกซ์
ครับ
ครับอยากจะได้รีแลกซ์อยากจะพักผ่อนอะไรต่างๆเนี้ยก็เลยเป็นช้างหมอบเกิดขึ้น ครับ
ก็เลยเป็นช้างหมอบ
ใช่เป็นช้างหมอบคือใคร คือ เหมือนช้างมันเดินหากิน เหนื่อยแล้วอะไรต่างๆเนี่ยมันอยากจะพักมันก็หมอบมันก็นั่งลงเงี้ยครับ
คือหมายถึงช้างเขาก็ได้พักว่างั้นเถอะแล้วคนมาก็พักผ่อนด้วยอ๋อ
ใช่ครับก็คือคนมาก็คือที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่คุณจะสามารถพักได้อะไรต่างๆเงี้ยฮะคือภายในอนาคตต่อไปภายภาคหน้าครับครับ
ช้างพักสัญลักษณ์ว่าช้างและช้างพักคนก็มาพัก
ครับ ครับคนก็
มีเหตุผลอะไรอื่นอีกไหมครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่า ลักษณะของการที่เป็นช้างหมอบอ่ะมันแสดงถึงการต้อนรับเพราะว่าถ้าดูจากภาพมุมสูงแล้วจะเห็นถึงความเหมือนช้างเนี่ยเขาจะมีความอ่อนน้อม เหมือนพอดีทีมงานผู้ใหญ่เนี่ยจะขุดออกมาน่ะ ทำให้ช้างตัวนี้มันมีความนอบน้อมไปในตัวเลย
เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ฮะก็คือใครมาเห็นภาพมุมสูงปุ๊บมีความรู้สึกว่าเอ้ยมัน เหมือนช้างอ่ะเขาให้การต้อนรับเราอ่ะ <laughs> เหมือนช้างเขาอยากให้เราแบบมาสัมผัสกับเขาอ่ะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วคือ เราวางแผนไว้คือสำหรับคนที่จะเข้ามาที่นี่ ตั้งแต่ทางเข้าก็คือคุณก็จะได้เข้ามาคือลักษณะการลอดท้องช้าง
ครับ อืม
เพราะว่าคนบ้านเราจะยึดถืออย่างหนึ่งคือว่าถ้าได้ลอดท้องช้างมันจะเป็นสิริมงคล
เป็นสิริมงคลตรงไหนครับที่จะลอดท้องช้าง
ใช่ ก็คือตรงทางเข้าข้างหน้าครับ
ทางเข้าข้างหน้า
ใช่ก็จะทำเป็นตัวช้างขึ้น
อือฮึ
แล้วก็แขกที่เข้ามาหรือลูกค้าที่จะเข้ามาก็คือก็โดยการลอดท้องช้างเข้ามาก่อนอย่างแรกเลยเป็นสิริมงคลก่อนละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
มีความหมาย
ใช่ฮะครับ
ไม่ใช่แค่ว่าจะเป็นช้างอย่างเดียวแต่ก็โอ้
ครับ แล้วก็ ส่วนใครอยากจะเข้าลอดท้องช้างที่ขนาดใหญ่หลายไร่ก็เราจะทำเป็นทางเข้า
ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับครับ
ตรงนี้ที่เราเดินเข้ามานี่คือลอดท้องช้างจริงๆ
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ
ก็จะเป็นลอดเข้ามาตรงนี้ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยคาดหวังว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนครับกับงบประมาณที่ได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยคาดว่า งบประมาณที่ลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 420,000 ครับ
420,000 คาดว่ามันสูงไปไหมสำหรับการที่จะทำแบบนี้หรือยังไง
ครับ ผมคิดว่า 420,000 นี่ความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองนะฮะ
ครับผม
ผมคิดว่าถูก
ถูก
ตอนแรกผมก็ ยังสงสัยกับผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
ยังสงสัยกับผู้ใหญ่เหมือนกันว่าเอ๊ะคนทำนี่เขาจะเหลือไหม <laughs> เพราะว่าคือ
<laughs>
มันเป็นโปรเจกต์ที่ ก็เห็นใจคนรับงานนะฮะแต่ว่าท่านผู้ใหญ่ท่านก็ทำให้อย่างดีมากนะครับท่านผู้ใหญ่ก็ทำให้อย่างดีมากคือ
อืม อืม
420,000 เนี่ยถ้าเรามองถึงความคุ้มค่า
อืม
ครับ แค่ขุดเสร็จนี่ 50% นี่คุ้มละ
คุ้มแล้วใช่ไหม
ครับคือหนึ่งความสุ
อืม อืม
ขของผู้ได้รับนะฮะก็คือเจ้าของเนี่ย
ครับผม ครับ
เพราะว่าเรามีความภาคภูมิใจที่มันได้ตามคอนเซปต์เรา
อืม
อาจพื้นที่อาจจะ บางจุดที่มันไม่ได้ตามแบบบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนแรกเราวางแผนไว้คือ ช้างไม่น่าจะขนาดนี้ครับทีนี้ช้างมันใหญ่
ครับผม อืม
ครับทีนี้ ถามว่าถ้าเราจะไปมองตรงว่า 400,000 กว่าเราจะได้กลับคืนมาตอนไหนถ้าเรามองแบบธุรกิจจริงๆนะฮะครับแค่ปีเดียวเราก็ได้คืนละ
ครับผม ปีเดียวเหรอครับ
ปีเดียวครับปีเดียวเราได้คืนละ ครับ
ขอสอบถามอันนี้ถามจากใจเลยนะ
ครับ
ไอ้ที่บอกว่า400,000กว่ากับพื้นที่15ไร่
ครับ
ปีเดียวได้ทุนคืนนี่มันจะได้ยังไงเอาผมถามจริงๆถามแบบไม่รู้อ่ะ
<coughs> คือหนึ่ง พืชที่เราปลูกครับ
อืม
ครับเราใช้พืชอายุสั้น
ครับ
ครับถ้าเราเหมือนริมรั้วถ้าเราจะลงเป็นพืชผักอะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม
ครับเราสามารถเก็บขายได้ทุกวัน
อืม
ครับ อย่างแรกนะฮะเราเก็บขายได้ทุกวันเก็บขายได้ทุกวันวันละเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไป
อย่างแรกครับผมอืม ครับผม
ครับ อย่างที่สอง
ครับ
เนื่องจากว่าเราขุดเนี่ยเรามีแหล่งน้ำเยอะมากเลย
อืม
ครับเป็นคลองเป็นสระเป็นบ่อขนาดใหญ่แล้วก็คลองที่เราขุดอ่ะเรามีไล่ระดับลึก
แต่ละชั้น
ตื้นเพื่อใช้ในการเลี้ยงปลา
อืม
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงปลาเนี่ยครับถ้าเราจะขายจริงๆเนี่ยครับ ผมว่าปีเดียว 200,000 200,000 300,000เนี่ย
ลงได้เป็นแสนตัว
แสนสองแสนตัว
ผมว่า ครับ
ก็ลงได้เป็นแสนตัว
คือปลา เพราะว่าปลานี่ลงได้หลายแสนหลายแสนตัวมากนะครับครับ
ถ้าได้ตัว ละ 4บาท
ถ้าสมมุติว่าเราลงปลาสักแสนตัวเนาะ
ครับ
แล้วคิดกำไรตัวละ4 บาท
ครับ
ทุนคืนละแต่จริงๆแล้วมันมากกว่านั้น
ครับ มากกว่านั้นครับแต่
อ๋อนี่คือคอนเซปต์เนาะ
ถ้าเราไม่ยึดติดที่ว่าเราจะต้องไปขายชีวิตอะไรต่างๆเงี้ยครับคือถ้าเรามองแบบธุรกิจที่ว่า
อืม ครับผม
เราจะได้คืนอะไรต่างๆแบบนี้ครับ ครับนี่คือมันได้
ก็ ถ้ามองในรูปแบบของธุรกิจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าคุณโต้ง
ครับ
ทำตรงนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าจะเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็จะเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เพื่อที่อย่างน้อยๆแล้วนั้นตรงนี้ เขาจะได้มาพักผ่อนอย่างที่ว่าเหมือนกับที่เป็นช้างหมอบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะทำเป็นบ้านด้วยไหมครับตรงนี้นี่
ตรงนี้จะทำเป็นบ้านครับ ซึ่งที่คิดวางแผนไว้ก็คือจะเป็นบ้าน
ตรงไหนครับ
โซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์
โซลาร์โฮม
ครับ ครับ solar home ครับตัวนี้จะเป็น solar home
บริเวณพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมครับที่จะทำเป็นบ้าน
ใช่ครับเพราะว่าศึกษามาก็คือถามว่าถ้า เพราะว่าศึกษามาเบื้องต้นนี่ก็คือน่าจะใช้อยู่ที่ประมาณ300,000 กว่าบาท ครับ
อืม
ก็ ราคาถ้ามองดูระยะเวลาแล้วมันจะคุ้ม
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นบ้านแล้วก็จะเป็นลักษณะ เป็น ศาลากาแฟ เป็น coffee shop อะไรแถวเนี้ยครับครับแล้วก็
ตรง
เผื่อภาย อนาคตภายภาคหน้านะครับที่เรา ต้องการตรงนี้ที่มันเป็นบ่อขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดที่มีความลึกนะครับเพราะว่าเราต้องการน้ำให้มาอยู่ให้มากที่สุด
ครับผม อือฮึ
ครับ แล้วก็เผื่ออนาคตก็คือ เราจะทำเป็นลักษณะเหมือนแพน้ำไปครับเป็นสไลด์
อ๋อสไลเดอร์
เผื่อคนครับเป็นสไลเดอร์แล้วก็จะเป็นแพน้ำครับ
อืม
ครับเป็นสไลเดอร์อะไรต่างๆคือเข้ามานั่ง สามารถ relax ได้ครับเพราะว่า
อืม
ทุกวันนี้สังคมเมืองก็จะวิ่งหาความเป็นวิถีธรรมชาติ
ธรรมชาติ ครับผม
ครับคือเราคิดว่าถ้าเกิดมาแล้วเขาจะใช้เวลาอยู่กับเราคุ้มค่าที่สุดครับ
อืม
เรา จะสามารถที่จะไปโน้มน้าวให้เขาอยู่กับเราได้ก็คือมีอย่างเดียวก็คือสิ่งที่น่าสนใจ
อืม
ครับเราจะทำยังไงให้เขาสนใจให้อยู่กับเรา ครับ แค่เขาอยู่กับเราแค่เขาเข้าพื้นที่เรามาเขามีความสุขเราก็มีความสุขแหละครับ
อืม
เขาไม่จำเป็นที่ว่าเขาต้อง ซื้ออะไรเราหรือให้อะไรเราแค่เขามาเขาได้รับความสุขอะผมว่ามันเป็นอานิสงส์อีกอย่างหนึ่งที่สร้างให้คนได้มีความสุขได้
คือประมาณว่าพอเห็นเข้ามาแล้วเขามีความสุข
ครับ
สิ่งที่ มันจะเป็น ผลตอบแทนให้กับเจ้าของก็คือความสุขใจเนาะมันไม่ได้หมายว่าจะต้องเป็นในรูปแบบของคำว่าตัวเงิน
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับพี่ชายที่ขุดวันแรกเนี่ยพี่ชายเจอคนแก่คนหนึ่งเดินมา
ครับ
มาดูทีมแบ็คโฮขุด
อืมครับ
ครับ เขาก็มาดูเนาะ คนแก่คนนั้นพูดว่า โอ้นี่ถ้าขุดแบบนี้ต้องมีเรือพาย ครับแค่นั้นแหละ
อืม
พี่ชายก็เลยว่านั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ตาคนนี้แกพูดไม่เหมือนคนอื่น
อืม
แกคิดต่างจากคนอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ชายเขาคิดไว้คือมันจะต้องเป็นแบบนั้นใช่
อืม ต้องมีเรือพาย แต่ถ้าในกรณีที่คนแก่คนอื่นจะบอกว่าขุดเสียที่ทำไม
ครับ คนหลายคนเขาจะมองว่าบ้าหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไหม อืม
ขุดทำไมเพราะว่าที่ตรงนี้คือซื้อมา
ครับผม
ครับซื้อมาแล้วก็ซื้อที่มาตั้งเยอะตั้งแยะมาขุดทิ้งทำไม
อืม อืม
ครับเพราะว่าคือคนเรามันคิดต่างกัน
ครับผม
ครับคิดมองมุมคนละด้านกันครับครับ
อืม โปรเจกต์นี้คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในกี่ปีครับ
โปรเจกต์นี้ก็คือ5ปีครับ 4-5 ปีครับ
5 ปี แสดงว่าสำหรับผู้ที่ชมอยู่นี้ก็ ปีนี้ปี64เนาะ
ครับผม
จะเบ็ดเสร็จก็อีกประมาณสักปี69เลขสวยอะ 69มองยังไงก็เป็น69
ครับ ครับผมคิดว่าประมาณปี68 69นี้
นะฮะ
เริ่ม คือน่าจะได้ทานผลไม้บางอย่างแล้ว
อืม
<laughs> น่าจะได้ทานผลไม้บางอย่าง
ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจที่จะมาศึกษาดูงานก่อนที่โปรเจกต์มันจะสำเร็จนี่มาได้ไหมครับ
มาได้ครับ
อือฮึ
เพราะว่าคือ อีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ก็คือ ที่วางแผนไว้
ครับ
คือต้นไม้เนี่ยจะลงให้มันเสร็จหมดละ
อือฮึ
ครับเพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาน้อย
ครับ
ครับหนึ่งเราเพราะว่าเรามีงานหลัก
อืม
ครับงานประจำครับเราจะ
ครับ
ไม่ค่อยมีเวลามาทำทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยมีเวลา
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็เราก็ เมื่อเวลาเรามีน้อยเราก็ต้องเร่งทำให้มันเร็ว
อืมเช่นคุณโต้งนี่ก็ทำงานประจำอยู่นะครับเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้หมายว่าจะมา full time เนาะแล้วก็เวลาที่ปลูกต้นไม้หรือจะทำพวกนี้ก็จะเป็นในช่วงของเสาร์อาทิตย์
ครับ ครับผมครับ
นะครับก็เลยต้องใช้เวลาถึง
ครับ
4-5 ปีเท่าที่วางแผนไว้
ครับ แต่เลิกงานมานี่มาทุกวัน
มาทุกวันเลย
<laughs> มาทุกวัน <laughs> มาทุกวันครับ
<laughs> มันเป็นความสุขใจนะครับ
ครับ เป็นความสุขครับ
อืม
ก็คือตอนนี้รอแค่น้ำเพราะว่ารอแค่น้ำเติม รอน้ำฝนเติมเข้าไปก่อนครับยังไม่ได้เจาะบาดาล
อืม อืม
ครับ
แสดงว่าอนาคตก็จะเจาะบาดาลอยู่ใช่ไหมครับ
รอดู ใช่ครับอนาคตเจาะครับเพื่อที่จะเติมครับ
ก็จะใช้ เหมือนที่คุณโต้งบอกจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ใช่ไหมในการที่จะเติมน้ำลงไป
ใช่ครับครับ ครับ
แล้วก็โปรเจกต์ตรงนี้คือจะเป็นในรูปแบบของ solar home ที่มันเป็นแบบ
ครับ
นวัตกรรมสำหรับโลกสีเขียวเนาะ
ใช่ครับ
นั่นเลยครับคือสิ่งที่คนรุ่นใหม่วันนี้ครับก็มาได้ครับอยู่ที่บ้านรามตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับกับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่จะเป็น
ครับ
ที่เรียกว่ามันเป็นจังหวัดที่เป็น บ้านของช้างเป็นโลกของช้างวันนี้คุณโต้งพร้อมกับพี่ชายพี่ชายชื่อคุณอะไรนะครับ
สุทัศน์พิงพร้อมครับ
พี่สุทัศน์พิงพร้อมพี่หลำ
พี่เหนิมฮะ พี่เหนิ
พี่เหนิม
ม ครับ
ท่านได้มาสร้างตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายๆอย่างที่พี่ชายคุณโต้งได้บอกว่าจะมาลงที่นี่เลย
ครับ
สำหรับบ้านเกิดของเขาเนี่ย
ครับ
ผมจะเกษียณแล้วก็จะมาทำรอดูเนาะ
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาติดตามมาอัปเดตให้ชาวสุรินทร์ได้ดูพร้อมๆกันว่าความภูมิใจของสุรินทร์เราเนี่ยกับช้างหมอบผมเห็นตอนแรกผมแบบโอเคมันมีความหมายแล้วพอมาเจอความหมายจริงๆภูมิอะไรนะครับ
ครับ ภูมิตำไร
ภูมิตำเรยนะครับภูมิตำเรยพื้นถิ่นแล้วว่าท้องถิ่นของช้าง
ครับ ครับ
และช้างหมอบมีความหมายอย่างที่ได้อธิบายไป
ครับ
โอเคมีอะไรจะฝากถึง FC หรือแฟนคลับไหมครับทั้งสองท่าน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมก็ FC ของอาจารย์PAKORNเหมือนกัน
<laughs> ครับผม
<laughs> ก็ ฝากติดตามด้วยครับเพราะว่ามีหลายอย่างที่เราอยากจะทำคือก่อนที่จะคิดโปรเจกต์นี้ก็ศึกษามาหลายปีมากครับศึกษาแม้กระทั่งทิศทางลมอะไรต่างๆหมดเลยนะฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลยครับ
ครับทิศทางลมทิศทางน้ำอะไรต่างๆครับแต่ด้วยความที่ว่าคือพอเราขุดเราเสียดายอย่างเดียวคือเราไม่ถึงตาน้ำ เพราะว่าแถวนี้มันไม่สามารถขุดถึงได้จริงๆครับเพราะว่าทีมขุดของท่านผู้ใหญ่ก็เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว
มาแล้ว
ครับขุด จนขุดไม่ลงแล้วครับเพราะว่า
อันนี้ก็ประมาณเกือบ10 เมตร
<laughs> ครับอันนี้ประมาณ12 เมตรครับเพราะว่า เราจะมีนอกจากช้างนะครับคือตอนนี้ก็เราเอา2อย่างที่จะมาประยุกต์ให้อยู่ตรงนี้ฮะครับก็คือ1 The Forest Cafe ครับ กับ2คือ The Bubble ของนครปฐมครับที่จะเป็นเกาะปลาด้านนู้นครับก็จะมาประยุกต์ให้อยู่
ครับผม
แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะทำได้สิ่งที่ ชาวบ้านแล้วก็คนพื้นถิ่นบ้านเราจะได้นั่นก็คือ รายได้ ครับคือไม่ใช่ได้แต่เรา
ครับ
เพราะผมคิดว่าการที่เราริเริ่มในการทำออร์แกนิกทำอินทรีย์ตรงนี้
ครับ
ครับมันเป็นการ เริ่มต้น ชักจูงชักชวน
ให้คนเข้ามา
ให้ชาวบ้านเขา เกิดความโน้มน้าวที่อยากจะทำเหมือนเรา
ครับ
ครับ อย่างน้อยคือการที่เราจะผลิตในเรื่องของอินทรีย์ที่จะขายคนเดียวมันอาจจะเป็นไปไม่ได้
เราต้องมีเครือข่ายก็คือ
อย่างน้อย เราต้องมีเครือข่ายชาวบ้านชุมชนของเรามันก็จะเป็นเครือข่าย
ชุมชนของเรา มีรายได้ ครับผม
ร่วมกับเราได้ก็ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีรายได้เข้าไป
นั่นคือแนวคิดนะครับไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวที่จะได้แต่ก็หมายถึงชุมชนและก็ชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงแถวนี้
ตัวนี้ครับ ใช่ครับ
นะครับเมื่อเขามาเขาเกิดความรู้สึกที่ว่าประทับใจสองก็คือรายได้มันก็จะเข้าสู่ชุมชน
ครับ
จังหวัดของเรานะครับโอเคก็ ให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวจะลองมาติดตามนะครับ 2-3 ปีข้างหน้านะครับจะมาอัปเดตปีละครั้ง2ครั้งหรือถ้าเกิดว่ามันงดงามยังไงก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับพร้อมเปิดวันไหนเดี๋ยวเราจะมาชี้แจงกันอีกที
ครับแต่วันเปิดนี่
ว่า
คุยกันไว้เบื้องต้นครับก็คือ ขอให้ว้าว
ต้องอย่างนั้นใช่ไหม
เพราะว่าสไตล์พี่ชายเขาอยู่บริษัทรถใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
ครับเขาบอกว่าเหมือนเปิดตัวรถมาเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเปิดตัวรถต้องว้าว
อืม มันต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อืม
ว้าวครับ
อืม
แต่ว่าเราก็คือเราอาจจะทำไปเรื่อยๆตามงบประมาณของเราด้วย
ครับผม
ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเต็มที่กับตรงนี้นะครับ
โอเคเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านครับที่อุตส่าห์พาแวะมาเยี่ยมชมครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ครับขอบคุณคุณโต้งครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับ ครับ
รอชมต่อไป